เพิ่งจับอะไอ้หนูดูลิเกขออะไรอย่างหน่อย
อะไรอ่ะ
ดูกระเจียวหน่อยดิหนู
เฮ้ย แม่
สภาพกูให้ดูอะไรอ่ะ
ทันสมัยมากเลยนะแล้วดูแขนดิโอ้โหท่านผู้ชมอาจจะเห็นมันลุงลังอันนี้ขนวันมิน
ทำไมคะ ทำไมฮะ
อันนี้ขนทูมิน มามามาดูวันเทอร์มินนี่วันเทอร์มิน
ไม่เอาค่ะตัวเองเธอ
โอ้ยสภาพไม่น่าเป็นกระเทยเลย
อยากเจอ
น้ำค้างจ้า น้ำค้างว้าย
อะไรอ่ะ ตกใจกันแน่แล้ว
มันฉีดยาได้ผาย มึงบ้า เดี๋ยวกูดูไอ้น้ำค้างไปกลัวได้ไงน้ำค้างเห็นตัวปัจจุบันลาดนี่เกินหน่อย น้ำค้างเอี้ย
กลัวกลัวอะไรขนาด
น่ากลัวกว่าสุสานคนเป็นนี่ ที่ผายเอากระเทยมาเป็นนางเอกได้ไงเนี่ยที่จริงมันต้องสวยใช่ไหมเราต้องจินตนาการว่ามันสวยไหมขออีกทีครับพี่ น้ำค้างจ้าน้ำค้างจ้าฟัง คำพี่ว่า ทุกวี หน้าเธอเหมือนไอ้เถื่อน มองข้างๆเหมือนผีแต่ก็หน้าตาดีใช้ได้ เหมือนมองกระจก คงชี้แจงพอหน้าปากมันก็แรงเหมือนกัน ปากมันก็หนา ของข้าก็นั่น เหมือนพี่น้องกัน เมื่อไกล พอเจอปุ๊บอยากบอกรักปั๊บความรักมันมาจับดวงใจ น้ำค้าง
ไป
พี่รักน้ำค้างนะจ๊ะ
อย่ามาลงคอบอกไอ้คุณไม่มีสกุลอย่ามาเกี่ยว
น้ำค้างรักพี่นะ
ไป มึงตามแค่เกือกอย่าเสือกมาเกี่ยวอย่าคิดมาเกี่ยวก้าวกาย น้ำค้างพองผุดประดุจดังเพชร มึงก็แค่เศษมวลทราย นี่ชาตินี้นะฉันจะบอกแกไว้ให้
พี่รักน้ำค้างนะ
ขาอ่อนของฉันแกก็ไม่มีวันเห็น
โอ้ย มีน้ำเบา สภาพมึงกูจะรักมึงดีไหมเนี่ย พี่รักเธอมาตั้งนาน
คิดกูจะเอามึงเหรอ
พี่เป็นเด็กวัดเนี่ยพี่รักเธออยากได้ความรักจากเธอ
ทำไม เออ
ขอความรักรักพี่เถอะนะ
ไม่ ข้างเธอเนี่ย ชาตินี้ชาติหน้าเขาฉันก็ไม่ได้เห็น
อะไร อะไรนะ
ชาตินี้หรือชาติหน้า
ตอแหลละตอแหลละจะหมายตอแหลละ มึงเป็นผู้หญิงที่อะไรเสียงเบสใช่ไหม มึงเอาแหลมแหลมมึงไม่ต้องเบส
งานเลิกแล้วเหรอ
ยัง รักพี่เถอะนะ
ไม่
รักพี่เถอะ
ไม่ชาตินี้ชาติหน้าเขาฉันก็ไม่ได้เห็น
รักพี่เถอะนะ ไอเบียร์ น้องเบียร์
อะไรนะ
ไอเหี้ยฟันปลอมมึงหลุดเนี่ย
อะไรนะ
ฟันปลอมมึงหลุดเนี่ย
คนดูบอกเห็นไม่ชัด ตอบอีกทีคนดูบอกเห็นไม่ชัด
เห็นไม่ชัด โอ้โห เดี๋ยว มึงไม่ให้กูเก่งหน้าเลยเหรอ
ทำไม
โอ้โหไม่มีน้ำเลยเสลดล้วนๆบาย ตกอะไรมึงเช็ดอะไรอ่ะเช็ดใหม่สภาพกูสกปรกเอาไหมอีกมึงจะมาเช็ดกูอีกเหรอ พอแล้ว
ยกมือ ขึ้นลง กูจูบน้ำลาย
มึงจูบได้ยังไงเนี่ย โอ้โห กูอยากให้มึงจูบกับอีนั่นมากเลย เดี๋ยวนี่มึงจูบน้ำลายหรือกดชักโครกเนี่ย
เนี่ยน้ำลายหอมจังเลยเนี่ยดูดิ เนื้อน้ำลายน้ำค้างหอมไหม
ยกมือขึ้นลูก จูบกี่เปียก
น้ำลาย
แล้วมันพ่นน้ำเปียกมาเนี่ย หวานมากเลย
ยกมือขึ้นลูบ จูบน้ำลายช่างหอม
เหม็นมากแล้วเบียร์
เดือดาย สเลด
โอ้ย
สเล
สกปรกนะเพื่อน
ด คนดัก คุณไม่ยักทุเลศหอมสเลด เหลือลาย สามเดือนเมื่อไรให้รัง ไอ้คุณถึงจะดัง น้ำได้
มึงอยู่คนเดียวสามเดือนโอ้ยอีกากกินหน้าไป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 
จะย้อนกล่าวถึง